ทั้งหมดครับ ไอ้กลุ่มที่สี่คือกลุ่มนายทุนครับนายทุนใหญ่ครับ
ค่ะ
ยังไงก็บอกให้เลยว่าบอยคอตไม่กินกับในกาแฟดูมันจะตายไหม
<laughs> ค่ะท่าน
ไม่บนแล้วก็ไม่ต้องซื้อของของคนชื่อไพบูลย์ดำรงชัยธรรมของแกมมี่
ค่ะ
แล้วก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกนี้แหละครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะหาผลประโยชน์ร่วมด้วย แล้วก็อีกคนนึงคือครับฝากบอกพี่พ่อแม่พี่น้องเราตึกใบหยกไม่ต้องไปเช่าครับ
ค่ะ
เพราะตึกใบหยกก็เป็นทุนให้กับทักษิณครับเพราะเป็นพวกธุรกิจใหญ่ๆมีผลประโยชน์เรื่องพลังงาน
ค่ะท่าน
แล้วก็จะบอกให้อย่างหนึ่งตอนเนี้ย ทำไมถึงมันกล้าไปฝากถึงฝากพ่อแม่พี่น้องเราไปแจ้งความทุกโรงพักได้เลยครับ
ค่ะ
หรือทำเรื่องร้องราวถึงศาลในการกรมการปกครองเลยว่าในกรณีคำนวณวิทุกประจ่างที่ไปหาทักษิณสิทธิยศเนี่ยครับ
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะครับท่านละเลยมาตรา157และมาตรา200ในกฎหมายของกพครับ
ค่ะท่าน
ฝากถึงกพและนักข้าราชการส่วนหลายๆองค์กรที่รู้เรื่องกฎหมาย
อืม
ออกมาพูดบ้างครับไม่ใช่
ค่ะท่าน
หดตาหดหัวครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาบ้านเมืองเรื่องพลังงานเป็นปัญหาที่ร้ายแรงเพราะรู้ไหมว่า
ค่ะท่าน
มันจะรัฐบาลชุดนี้กับฝ่ายค้านจะปรับให้น้ำมันขึ้นถึง50 บาทครับ
ค่ะท่าน
เพราะมันมีข่าวรั่วมาครับ
ค่ะขอกระชับนะคะท่านขามีสายรอค่ะ
มันมีการหัวกัน มันมีการ หัวกันในระบบพลังงานครับ
ค่ะท่าน
เพราะตอนนี้ระบบ EU ระบบ EPEC ระบบ Data ระบบของเกี่ยวกับน้ำมันระบบของไซโตเทนิก และระบบเกี่ยวกับอย่างนี้คือสภาอุตสาหกรรมกับ BOI ครับ
ค่ะ
เพราะมีสสเพื่อไทยกำลังไปกระลิ้มกระเหลี่ยอยู่คือใครนิติภูมินวรัตน์ใช่หรือไม่ เนี่ยคือตอนนี้มันเป็นปัญหาครับเพราะว่า กลุ่มทุนกำลังจะขึ้นขาเพราะวันนี้เขาบวกกับ NGO ครับ
ค่ะ
ก็ฝากถึงอีกอย่างนึงคือคนเมืองกาญนะครับค้านได้นะครับทวายโมเดลนะครับ
อืม
เพราะตรงนั้นแหละครับเป็นแหล่งที่เขาจะนำเอาทรัพยากรพลังงานมาเพื่อทำลายและก็ก่อมลพิษให้กับคนเมืองกาญ
ค่ะท่าน
เพราะมันมีบริษัททวายดีเวลลอปเมนต์ก็คือบริษัท อิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์พวกนี้ก็มีผลประโยชน์เรื่องพลังงานทั้งหมดนะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องเราแล้วก็คนทุกจังหวัดครับให้จับตาดูเรื่องพลังงานและเรื่องการโกงบ้านกินเมืองการขายแผ่นดินเพราะมันจะขายในรอบที่21นี้
ค่ะ ค่ะท่าน
ฝากถึงสวพวกเราที่น้ำดีช่วยออกมาให้ความคิดประชาชนด้วยก็ขอฝากคุณประสิทธิ์ชัยทองพานช่วยกระชากหน้ากาก
ค่ะ
คนที่มันเดินไปขู่ท่านนะครับที่บ้าน
ค่ะท่าน
น่าจะเอารูปมาโพสต์ให้รายการวิท่านออกเลยครับอย่างน้อยรู้ว่าใครบ้างครับที่เราเดินขู่อยู่ครับสายจอจานะครับเขารู้คงจะรู้ดีอ่ะ
ค่ะท่าน ค่ะมีสายรอค่ะท่านขา ค่ะท่านค่ะนมัสการค่ะท่านค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ ค่ะพูดได้เลยนะคะฟังเสียงในโทรศัพท์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพัชชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณท่านประสิทธิ์คะ
ครับ
ขอเรียนถามท่านประสิทธิ์ค่ะ ว่า ท่านถูกขู่ฆ่าจริงหรือเปล่าคะที่ท่านไปเสวนาตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับเขาไม่ได้ขู่ฆ่าครับเขาขู่ว่าให้หยุดถ้าไม่หยุดจะมาเตือนระยะยาว เตือนอย่างยาว
แปลว่าอะไรคะ
ๆก็แปลว่า ให้หยุดนี่แหละครับแต่ว่าถ้าไม่หยุดก็จะทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อ๋อ อัดที่เชียวเหรอคะ แล้วท่านกลัวท่านก็ไม่ได้กลัวไม่มีผลกับท่านเพราะตอนนี้ท่านก็ยัง ทำหน้าที่อยู่ขอบคุณค่ะที่ท่านได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วคือดิฉัน ก็เป็นครูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็น ผู้ดำเนินรายการทางวิทยุด้วยแล้วก็ได้นำข้อมูลเนี่ย กระจายข่าวไปทั่วประเทศเลยเพราะเป็นคลื่นที่ดังทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสพานักเรียนเนี่ยไปดูงานวิทยาศาสตร์ที่ไบเทค
ค่ะ
กับ ข้าราชการของกระทรวงพลังงานนะคะ เขาบอกอาจารย์ครับเรามีน้ำมันน้อยมากไม่ถึง 10%
ค่ะ
เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศถึง 90% ดิฉันก็ได้คุยเรื่องราวของข้อมูลที่ได้ฟังจากทาง SMTV ทาง13สยามไทยอะไรเหล่านี้ให้เขาฟังเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
และดิฉันก็ได้มีโอกาส ไปคุยกับ พนักงานของบริษัทไทยออยล์ที่มาเปิดบูธด้วย เขาบอกว่าการที่คุณได้รับข้อมูลว่าเขานำน้ำมันจากประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกานั่นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะระยะทางมันไกลมากมันไม่คุ้ม
ค่ะ
คุณถูกหลอกแล้วคุณจะเชื่อกระทรวงพลังงานและคุณจะเชื่อคนเหล่านี้เขามีเจตนาไม่ดี
ค่ะ
เขาต้องการให้เกิดความแตกแยกนะคะ
ค่ะมีสายรอนะคะขอกระชับนะคะ
ก็ขอ ให้ท่านได้ อธิบายตรงนี้ด้วยนะคะว่า
อืม
ทำไม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไทยออยล์จึงบอกว่ามันไม่คุ้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านค่ะ
ครับ
สั้นๆนะคะท่านค่ะมีสายรอ
ครับสั้นๆนะครับ มีบริษัทของอเมริกันเรียกว่าเจ็ดนางฟ้าเนี่ยอยู่เต็มประเทศไทยเลย แล้วเขามาดูดน้ำมันไปทำอะไรล่ะครับ
ค่ะ
ก็เป็นบริษัทอเมริกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเราขาย condensate เนี่ยเป็นน้ำมันอย่างดีเนี่ยไปให้อเมริกานะครับ
ค่ะ
เป็นจำนวนมากครับเป็นจำนวนมาก
ค่ะท่าน อืม
มาเป็นเวลา13 ปีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านั้นไม่รู้เรื่องเลยหรือไงไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เลย
ค่ะท่าน
เอาละครับครับ
ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรียนท่านผู้ดำเนินรายการและก็ขอกราบเรียนคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ
ค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับเรื่องน้ำมันนี่นะฮะ ผมคิดอย่างนี้ง่ายๆกันนะฮะถ้าหากว่าปตท.เขาคิดว่าถ้าเราตั้งราคาขนาด48 บาทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าน้ำมันที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยไม่ต้องดูดขึ้นมาดีกว่าครับเก็บไว้ใต้ดินเลยนะครับ ซื้อจากสิงคโปร์ซื้อจากต่างประเทศมันยังไม่ถึงเลยฮะ
ค่ะ
จะไปดูดขึ้นมาทำไมล่ะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้สาเหตุที่ว่ามันน้ำมันมันแพงเนี่ยมันแพงเพราะอะไรฮะ มันแพงว่าเดิมทีเมื่อก่อนเราจำได้ไหมเป็นรัฐวิสาหกิจนะ ก็จะขึ้นราคาน้ำมันต้องใช้มติครม.
ค่ะ
ตอนนี้มติครม.เนี่ยเวลาจะขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานอ้างอิงมาจะต้นทุนเท่าไหร่มา แล้วก็นโยบายของรัฐวิสาหกิจเขาก็รัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าหนึ่ง รัฐจะต้องไม่แสวงหากำไรจากรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คือหมายความว่าธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยรัฐจะเป็นคนทำเองถ้ารัฐปล่อยเอกชนทำก็จะทำค่ากำไรเมื่อค่ากำไรก็จะแพง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นปตท.เนี่ย ที่มันน้ำมันแพงเนี่ยมันไม่ใช่แพงเพราะว่าราคามันแพง แล้วไม่ใช่เพราะต้นทุนแพงอะต้นทุนมันถูกแต่ที่มันแพงเพราะว่าปตท.หลังจากคุณทักษิณเนี่ยปี 47 เนี่ยแปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจไปสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ความจริงรัฐวิสาหกิจเนี่ยตามหลักก็เรียกมหาชนนะครับแต่ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันเอกชน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นทรัพย์สินของคนทั้งประเทศตอนนี้เมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ปั๊บเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
รูปบริหารการบริหารของรัฐวิสาหกิจกลายเป็นธุรกิจไปแล้วมันต้องทำกำไรเต็มที่นะ
ค่ะขอกระชับนะคะมีสายรอค่ะ
เพราะคุณประเสริฐบุตร เพราะคุณประเสริฐบุตรก็บอกแล้วบอกว่าการเข้า ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องทำอะไรเต็มที่กับผู้ถือหุ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวฮะก็คือไม่ความว่าหนึ่ง
ค่ะ
ผมว่าเมืองไทยให้เลือกตั้ง100 ครั้งเอาคืนไม่ได้ครับเพราะมันเอาเงินซื้อหมดตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวฮะทหารต้องขึ้นมาปฏิวัติครับ ทหารดีมีครับไม่ใช่มีครับ
ค่ะ
นะครับมีฮะบอกปฏิวัติแล้วออกคำสั่งของคณะปฏิวัติเอาคืนทันทีเลยครับถ้าคุณใช้เลือกตั้งนี่ขอโทษอีก100 ปีสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าปตท.เป็นทุนใหญ่ของพรรคการเมืองของพวกเขาฮะเพราะทุกวันนี้คุณทักษิณถือหุ้นอยู่
ค่ะ
49% 49% อยู่ในเขาเนี่ยประมาณ 38% นะครับ ถือหุ้นในนามกองทุนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าเลือกตั้งนี่บทตัดสินไปได้เลยครับมีอย่างเดียวคือทหารถ้าเป็นของประชาชนต้องขึ้นมาปฏิวัติครับไม่งั้นประชาชนต้องลุกขึ้นมานะจับมือคนกระบอกออกมาเลยครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญพูดค่ะ
ขอเรียนถาม อาจารย์
ประสิทธิ์ค่ะ
ประสิทธิ์ชัยสัมพันธ์เลยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่พูดถึงว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะพูดได้เลยค่ะ
พูดได้เลยครับ
ฟังเสียงในโทรศัพท์นะคะ
ครับ
โทรทัศน์จะช้ากว่าค่ะ
ที่บ อกว่าจะให้อบต.เอา อบจอะไรที่ขออนุญาตให้ ขุดน้ำมันให้มาทำกัน ทางในหมู่บ้านเอง
ค่ะ
แล้วถ้าพูดเราเป็นภาคประชาชนเนี่ยเราจะขอ
อืม
สัมปทานขอขุดเจาะบ้างแต่เขาจะให้มา
อืมค่ะ
เราต้องแก้กฎหมายให้ต้องให้ครับ
ถ้าเวลานี้ยังเขายังไม่แก้เราจะไปขอเขาจะให้เราไหม
ไม่ให้
เขาไม่ให้นะเขาจะให้เฉพาะต่างชาติ
เราต้องแก้เราต้องใช้พลังประชาชนแก้
อ๋อ เรามีทางเดียววันนี้เรามีทางเดียว
มีทางเดียว
ค่ะ
ไม่มันโจรปล้นมันโจรปล้นชาติปล้นบ้านปล้นเมือง เราเป็นกรรมของพวกเราที่ มี รัฐบาลโจร ประชาชนแล้วก็หน้าแห้งหน้าเหี่ยวมีแต่ความทุกข์ยากเดือดร้อนกันทั่วหมด
ครับ
ค่ะ
โอเคผมขอรบกวนแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
สายต่อไปสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
เจริญพร
ค่ะนมัสการค่ะท่าน
เจริญพรไปยังคุณโยมวิทยากรคุณโยมพิธีกร
ค่ะท่าน
และคุณโยมครูที่อยู่ราชบุรีเมื่อสักครู่ เจริญพร ฮัลโหล
ค่ะท่านค่ะได้ยินค่ะท่านค่ะค่ะ
ได้ยินนะ คุณโยมครูที่อยู่ราชบุรีมันเป็นอย่างนี้ไอ้คำว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยมาสื่อและชนทั้งหลายต้องได้ยินข้อความเดียวกันแต่ทีนี้ไอ้ทีวีพีทีวีทีวีเสรีเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
สื่อสารบุคคลสื่อสารคณะมันจึงพูดโกหกดังนั้นที่ป๋าเปรมพูดมาปี24โชติช่วงชัชวาลน่ะมันเป็นความจริงแต่ทีนี้เราไม่พูดความจริงกันนะเราพูดความไม่จริงแล้วไปบอกว่าคุณโกหกตามหลักคุณต่างหากที่รับจ้างมาโกหก
ค่ะ
นะ ไอ้เดี๋ยวนี้เขาอะไรเขาปลดไปดูหมดอันนี้เขาเห็นหมดแต่ว่าคุณกล้ามาปลดพร้อมกันหรือไม่เหมือนตอนนี้การปราบยาเสพติดเนี่ยต้องจับนายเหลือมานั่งหน้าจอทีวีแล้วดูที่เขาบอกตรงนี้ยาตรงนี้ยายาแล้วนายเหลือมจะทำอย่างไรนะเขาฝากโยมนี่นะไปบอกให้
ค่ะท่าน
พวกสื่อสารทั้งหลายว่าเวลาขับไปคุยกันนายเหลือมต้องคุยแบบนี้ นะเช่นเมื่อวานนี้เป็นวันอะไร
ค่ะ
หยุดการคอร์รัปชันใช่ไหมแห่งชาติใช่ไหม
ค่ะท่าน
ทางนั้นการหยุดคอร์รัปชันเนี่ยต้องหยุดทุกหัวละแห่งนะไม่ใช่หยุดเป็นจุดๆเช่นต้นน้ำก็ดีห้วยหนองคลองบึงที่ถูกทับถมก็ดีจะต้องเรียกคืนสิ่งส่วนที่เป็นสาธารณะนะต้องเรียกคืนอย่างนี้จึงจะหยุดคอร์รัปชันถ้าทำเป็นจุดๆมันก็เรียบร้อยมันเข้าตำราเหมือนกับ วิ่งขับนะการวิ่งขับไม่สามารถจะขับได้เหมือนการปราบยาเสพติดเนี่ยต้องปราบมาที่ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เมื่อผู้ใหญ่บ้านทำให้เป็นผลสำเร็จเหมือนมันในหมู่บ้านเนี่ยมีประชากร150 คนนะให้เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดเลยจบยาเสพติดก็กลับมาไม่ได้จึงเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับนี้ก็เจริญพร
ค่ะ ค่ะท่านค่ะ ค่ะเจริญพรนมัสการค่ะท่านขอประทานอภัยค่ะ ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะก่อนอื่นก็ขอพูดที่คุณเรื่องพลังงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องน้ำมันนี่นะคะ อาจารย์คะ
ค่ะได้ยิน
คน
ครับ
ค่ะ
ไทยเนี่ยยังไม่มีความตื่นตัวนะคะอาจารย์ขนาดเราพูดมันยังไม่เชื่อนะคะโดยเฉพาะพวกเสื้อแดงนะคะอาจารย์
ได้ยินครับ
ยังไงเขาก็ยังบอกว่า เราขุดน้ำมันไม่ได้นะคะอาจารย์ยังไงเขายังเชื่อพ่อ
ค่ะ
อืม
เขาอยู่นะคะอาจารย์
อืม
เนี่ยตรงนี้แหละค่ะอาจารย์เราจะทำยังไงกันคะน้ำมันก็จะลิตร50แล้ว เบนซินนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะอาจารย์มันจะตื่นกันสักทีแต่พวกเรานะมันตื่นแล้วอาจารย์ ตอนนี้ก็ เหมือนเขาจะทำให้ประเทศกำลังจะล้มละลายนะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่
เขาทำทุกวิถีทางเลยนะคะอาจารย์รัฐบาลสัตว์นรกนี่ค่ะอาจารย์ต้องขอบอกอย่างนี้นะพูดยังไงก็ไม่สะใจนะคะอาจารย์
ค่ะ
มันทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราล้มละลายจริงๆนะคะอาจารย์ และฝากอาจารย์ด้วยนะคะว่า ให้คนไทยมีจิตสำนึกเยอะๆกว่านี้หน่อยอาจารย์
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเอาปตท.คือไม่ได้นะคะอาจารย์ตอนนี้นะคะมันโหมกระหน่ำโฆษณาทุกช่องเลยนะคะ
ค่ะ
บางช่องก็พูดไม่ได้เยอะก็ต้องอาศัยโฆษณาจากเขาแม้แต่ช่องเล็กๆเขาก็ยังให้นะคะโฆษณาปตท.เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ดิฉันก็ขอโทษนะคะขอโทษ คุณทักษิณชินวัตรนะคะ ที่ทำให้คนไทยต้องทุกข์ยากลำบากนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพลังงาน เขาเป็นเจ้าใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตระกูลเขาใช่ไหมคะแล้วก็ CP ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
อย่าบังคับให้กันขึ้น300 บาทนะคะอาจารย์เขาบอกว่าอยู่ได้แต่เราเนี่ยมันจะอดตายกันแล้วตอนนี้แบบคนไทยนะคะที่ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำแล้วจะรู้ เอกขูดภาษีอีกนะคะตอนนี้อาจารย์
ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สายสุดท้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีท่าน อธิบดีประสิทธิ์ชัยทองพันธ์ครับ แล้วก็สวัสดีคุณพัชชาธนเลิศครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเทพจากจังหวัดลำปางครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน ประสิทธิ์ชัยทองพันธ์เป็นอย่างสูงครับ ที่ท่านได้มีความเมตตากรุณากับประชาชนผู้มีรายได้น้อย อย่างน้อยๆก็3 บาทลงไปถึงระดับล่างแล้วครับ เนี่ยผมขอกราบขอบพระคุณด้วยความรู้สึกที่ว่าตื้นตันใจจริงๆเลย หาคนที่มีคุณงามความดีอย่างท่านหายากที่ว่าจะเสียสละความสุขส่วนตัว แล้วก็เห็นความสำคัญของปากท้องประชาชน เป็นสิ่งที่มาก่อนที่จะต้องรีบแก้ไข เพราะงั้นผมขอฟังคุณนาว่าถ้าเป็นไปได้เอาปตท.ออกจากตลาดหลักทรัพย์เสีย เพราะว่ามันไอ้เรื่องตลาดหลักทรัพย์นี่